เฮ้ย
เฮ้ย
เอ้ย
โฟมเข้าปากกับปลา
<laughs>
เออได้ขอบได้เรื่อยๆเลย เดี๋ยวนี้ขอบนะลูก
เออโดนริมๆนะ อุ้ยอุ้ยโอ้ระวังถอยพี่ลูกถอยพี่ เออพี่เขา
เฮ้ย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 
ว้าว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 
ไปเราไปตรงนู้นกันไหม
อะไรนะคะ
ไปตรงนู้นกันไหมน้องแคร์อย่าลงนะลูก
น้องแคร์อย่าเดินมาตรงนี้นะ
เอ๊ะงั้นน้องแคร์ลองจับมือดูดิไปไหม
โอ้
เดี๋ยวให้โฟมหมดก่อนเราให้ไปตรงนู้นก็ได้
น้องแคร์อย่าโดนหน้านะ ให้โฟมหมดก่อนเราค่อยไปก็ได้ อุ้ยน้องแคร์ ไหน
สามคน
หนึ่งสองสามยิ้มหวาน
อะไร
ยิ้มหวานไหม
ไปเราลงไปกัน